JK โนขอนำเสนอบ้านตากอากาศนะคะ บรรยากาศสวยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ นอกจากวิวภูเขาแล้วยังมีวิวทุ่งนาด้วยนะคะ อากาศดีค่ะ บ้านสวยพื้นที่กว้างนะคะ ขนาดเนื้อที่ สองร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ มีบ้านพักหนึ่งหลัง ภายในเป็นห้องโถงเล็กๆ มีห้องน้ำในบ้านพร้อมเลยนะคะ มีห้องอาบน้ำด้วยค่ะ แต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะทุกท่าน มีมิเตอร์ไฟฟ้า มีถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตร มีปั๊มน้ำ มีเล่มทะเบียนบ้านพร้อมค่ะ มีไฟฟ้าประปาหมู่บ้านใช้ได้เลยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง อยู่ที่บ้านหนองบัว สันป่ายาง แม่แตงค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ค่าโอนคนละครึ่ง เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาสไตล์ธรรมชาตินะคะ ไว้พักผ่อนนะคะ แปลงนี้อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ หรือจะว่าซื้อไว้เป็นบ้านพัก ไว้พักผ่อนนะคะ พื้นที่กว้าง วิวสวย อากาศดีค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท จังหวัดเชียงใหม่ สนใจนัดชมพื้นที่หรือต้องการติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายค่ะ ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ โทรคุยนัดหมายล่วงหน้าและไปดูแปลงจริงพร้อมตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ JK โนเพียงแค่นำเสนอให้ชมเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ